อันยองขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Marknaeee นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เราเพิ่งเรียนจบไปใช่ไหมตอนประมาณ 11:05 นแล้วก็ INTO1 นะครับ ได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า The Storm Center ออกมาก็คือ พอเราเรียนเสร็จใช่ไหมเราก็แบบตื่นเต้นมากรีบรีบจะมาดูเพื่อมา react ให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็งั้นก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่า MV รอบนี้จะเป็นยังไง เพลงจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นมากไปดูกันเลยครับ เอ้ยมันมีความแบบ เป็นน้ำน้ำปะเนี่ยเสียงน้ำ แอบเห็นมา เอ้ยเหมือนวันพีซปะเหมือนรถไฟในวันพีซอะแบบไปไหนกัน เดิน เดินเดินสมุทรรถไฟเดินสมุทร ชุดแพทริก เห็นเขานั่งด้วยกันไหมเห็นเขานั่งด้วยกันไหม แต่แบบชุดแพทริกแบบแซ่บมากสีแดงอะ นี่นะครับแบบ ฝนตกหนัก storm ไงใช่ปะ นี่เขาจะ ship ให้ ship สองเรือเลยใช่ไหมแบบว่านั่งคู่กัน shelf นี้แล้วก็ <laughs> มีแบบพิงกัน shelf นี้ เออ เป็นซีนอะแบบเขาเรียกว่าอะไร ฉาก ก็ปาไปประมาณนาทีแล้วมั้งเนี่ย นี่ซูมเข้า main ของเรา center ลิววี เมื่อกี้เหงื่อเหรอ เอ้ย เท่อะ เอ้ยเหมือนแบบอยู่ในเขาวงกตแล้วก็เมื่อกี้เขาส่งต่อกุญแจกันปะ หม้อ โอ้ยเสียงพี่มิกะคือแบบ falsetto มากใช้ลมๆ คือท่าเต้นอะท่าเต้นมันไม่เหมือนกับที่พี่เคอร์ spoil ไว้อะตอนแรกจะเต้นแล้วแต่ว่าเหมือนแบบท่าเต้นมันไม่เหมือนกับที่เคยเห็นพี่เคอร์เต้นไว้ แต่ว่ามีความคล้ายอยู่แบบ อุ้ยเห็นท่าเต้นแบบมีความแบบ เหนือ main เรานะครับ เท่มากเมื่อกี้แบบเสียงออก ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าคนนี้คือลองเมนเราแล้วแบบแรปต่อกันอะ เออ ซีนแพทริก แพทริกคือแบบ ซีน สวยนะ เต้นบนน้ำอะทุกคนมันเต้นยากนะเอาจริงๆการเต้นบนน้ำอะ เสี่ยวลื่นขนาดเต้นธรรมดายังจะลื่นเลย เฮ้ยชอบชุดนะชุดแบบกะลาสีใช่ไหม คือหลิวอะเป็นทุกอย่างแล้วอะ เต้นร้องนำ แรป เป็นหมด <laughs> นี่ เอาจริง MV เนี่ย ดีมาก หมายถึงว่าดูแบบ มีอะไรแบบลงทุนดูมี story ดูมี story มากขึ้นกว่าแบบเพลงแรกอะไรเงี้ย เพลง Into the Fire ที่เรา react ไปไปดูได้นะครับ นี่เหมือนแบบ น่ะบอกแล้วว่าแรป ทั้งแรปทั้งร้องทั้งเต้น เฮ้ยเหมือนพายุสงบแล้วปะ เห็นพี่เคอร์แค่นี้ก็คือแบบ <laughs> หล่อแล้วอะหล่อ โอเคนะ อย่ากลัวแบบว่าเมื่อกี้อ่านคำแปล เออเหมือนถึงแบบเหมือนถึงจุดมุ่งหมายแล้วอะ Wonderland into one to be continue เหมือนเป็น story จริงๆอะเพราะว่าเมื่อกี้มันบอกว่า to be continue ใช่ไหมเหมือนแบบเหมือนการเดินทางเมื่อกี้เป็นการเดินทางบนรถไฟที่ผ่านมาปุ๊บแล้วก็พอตอนจบอะมันก็ถึงสถานที่ของมันอะเออถึงสถานที่ที่พวกเขาแบบจะไป MV นี้คือดีดีแบบดีมีความแบบ story มีความแบบ ซีจง CG ดี story ก็ดี คือ แต่ว่า ต้องไปฟังอีกรอบแน่ๆเพราะว่าแบบเหมือนโฟกัส ไม่ได้ทั้งหมดอะไรอย่างนี้ในการดูรอบเดียวแต่ว่าชอบรวมๆคือชอบมากก็สำหรับคนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าใครเมนใครกันบ้างหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปอะไรอย่างนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครอยากให้เต้นเพลงนี้ก็สามารถเมนบอกได้นะก็สามารถเมนบอกได้เดี๋ยวก็ไปรอดูใน TikTok กันเลย